สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5 ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟพระจันทร์ยิ้ม กลิ่นหอมอร่อยมาก มีสารอาหารที่มีประโยชน์ 29 ชนิดในซองเดียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะสำหรับคอกาแฟรักสุขภาพ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ เหมยกงจือถามขึ้นว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ทางซานเอ่ยว่าพระราชวังนักดาบ เพื่อไปพบกับจักรพรรดิอาสูรนักดาบ เหมยกงจือก็บอกว่าตกลง การหนีออกจากราชสำนักในตอนนั้น หากไม่ใช่เพราะโทเค็นคำสั่งดาบของจักรพรรดิอาสูรนักดาบ พวกเขาคงแย่แน่ เดิมทีทางซานก็ไม่คิดว่า นอกจากจักรพรรดิอาสูรของคิตันยังจะมีจักรพรรดิอาสูรมังกรทมิฬอีกคนที่ไล่ล่าพวกเขา หากมีจักรพรรดิอาสูรของคิตันเพียงคนเดียว บางทีเขาอาจไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนมากขนาดนั้น ด้วยความช่วยเหลือจากจักรพรรดิอาสูรนักดาบ ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับทางซาน อย่างไรก็ตาม การจะเกลี้ยกล่อมอีกฝ่ายให้หันมาสนับสนุนเหมยกงจือก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าเขาจะเคยส่งดาบศักดิ์สิทธิ์กลับคืนไป แต่จักรพรรดิอาสูรนักดาบก็ได้ช่วยเหลือพวกเขาแล้ว หลังออกมาจากโรงแรมพยัคฆ์ขาว ทางซานกับเหมยกงจือนั่งรถม้าไปยังพระราชวังนักดาบ ในตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดค่ำลง แต่ยังคงมีผู้คนมากมายกำลังปีนขึ้นไปยังพระราชวังนักดาบ จักรพรรดิอาสูรนักดาบไม่มีเมืองหลักในการดูแล และเผ่าอาสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงสามารถกล่าวได้ว่าเป็นเผ่าที่ยากจนที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์ที่มีสายเลือดจักรพรรดิย่อมไม่อาจเทียบได้กับคนที่ร่ำรวยอย่างจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาว เผ่าอาสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงดูเหมือนจะไม่ได้สนใจเรื่องเมืองหลัก ต่างมุ่งความสนใจกับการฝึกฝน จักรพรรดิอาสูรนักดาบมักพูดเสมอว่า การมีชีวิตที่หรูหราจะทำให้ผู้คนเสื่อมถอยลง แต่การมีชีวิตที่ยากลำบากจะเป็นแรงกระตุ้นในการพัฒนาศักยภาพ และทุ่มเทในการฝึกฝนเพลงดาบให้มากขึ้น ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยากจนมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าดูถูกสายเลือดของพวกเขา แม้ว่าจักรพรรดิอาสูรนักดาบจะอยู่อันดับท้ายๆ แต่ในแง่พลังการต่อสู้โดยรวมก็นับว่าค่อนข้างน่าเกรงขาม และยังเป็นสายเลือดที่สามารถสืบทอดระดับจักรพรรดิมาได้ตลอด จนกระทั่งมาถึงจักรพรรดิอาสูรนักดาบคนปัจจุบัน ด้วยการที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ใครกันจะกล้าบอกว่าแนวคิดของพวกเขาผิด หลังจากมาถึงที่นี่ ถังซานพาเหมยกงจือไปที่เชิงเขา เพื่อจ่ายเงินสำหรับค่าปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้องเขายังคงต้องจ่ายเงิน แม้ว่าจะเคยปีนสำเร็จมาก่อนแล้วก็ตาม เนื่องจากโทเค็นคำสั่งดาบได้ถูกใช้ไปจนหมดแล้ว จึงย่อมไม่มีใครยอมให้เขาปีนขึ้นไปโดยไม่จ่ายเงินอย่างแน่นอน การปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดินั้นจะไม่มีความหมายใดๆสำหรับคนที่อยู่ในระดับพระเจ้าขึ้นไป แต่หากยินดีจ่ายเงินก็จะไม่มีใครห้าม เพราะนั่นจะเป็นการจ่ายเงินโดยสูญเปล่า แม้ว่าการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะทำสำเร็จ แต่ก็จะไม่ได้รับโทเค็นใดๆ ดังนั้นโดยทั่วไปจึงไม่มีใครทำเช่นนี้ ถังซานจับมือเหมยกงจือก้าวเดินขึ้นไป ราวกับว่ากำลังเดินเล่นอย่างสบายใจ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่เปิดเผยมากเกินไปจนกลายเป็นจุดสนใจ ขณะที่กำลังก้าวเดิน ก็มีเจตนารมณ์แห่งดาบพุ่งมากระทบกับเหมยกงจือ แล้วมันก็หายไปอย่างเงียบๆ ราวกับว่าร่างกายของนางเป็นเหมือนหลุมดำ คอยดูดกลืนกินพลังเจตนารมณ์แห่งดาบเหล่านี้ ส่วนถังซาน เจตนารมณ์แห่งดาบที่กระทบเข้ากับร่างกายของเขา มันก็แฉลบออกไปด้านข้าง จึงไม่สามารถคุกคามเขาได้ ทั้งสองคนเดินขึ้นบันไดทีละขั้น จนกระทั่งมาถึงครึ่งทาง ก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นอยู่ที่ข้างหูว่า ขึ้นมาได้ หลังจากสิ้นเสียงนี้ก็มีเจตนารมณ์แห่งดาบที่มองไม่เห็น ตกลงมาจากท้องฟ้า ปกคลุมร่างกายของพวกเขาทั้งสองคน วินาทีต่อมาทั้งคู่ก็หายตัวไปจากขั้นบันได แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่เหนือการคาดเดาของถังซาน จักรพรรดิอาสูรนักดาบแตกต่างจากจักรพรรดิคนอื่นๆ ที่เขามักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในพระราชวังนักดาบ คอยควบคุมการปลดปล่อยเจตนารมณ์แห่งดาบออกมาจากพระราชวังนักดาบ ด้วยทักษะการปีนภูเขาที่พิเศษของถังซานกับเหมยกงจือ เขาจึงสัมผัสได้ทันที ต่อมามีแสงและเงากระพริบ พวกเขาก็มาถึงบนยอดเขา ประตูทางเข้าพระราชวังนักดาบถูกเปิดออก และมีเจตนารมณ์แห่งดาบพุ่งออกมา แล้วพาพวกเขาเข้าไปยังด้านใน ประตูทางเข้าปิดตัวลง ถังซานกับเหมยกงจือค่อยๆร่อนลงมาที่พื้น ภายในพระราชวังนักดาบไม่ได้ดูหรูหรามากนัก มีเพียงรูปปั้นที่ตั้งเรียงรายเอาไว้ ในครั้งล่าสุด แม้ถังซานจะปีนขึ้นมายังด้านบนได้สำเร็จ แต่ก็ยังไม่ได้เข้ามาที่ด้านใน จึงรับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระราชวังนักดาบจากเพียงภายนอกเท่านั้น แต่ตอนนี้เข้ามาที่ด้านในแล้ว สิ่งที่เขาสัมผัสได้คือ เจตนารมณ์แห่งดาบอันทรงพลังที่ปล่อยออกมาจากรูปปั้น แต่ละรูปปั้นเป็นรูปปั้นของอาสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงที่กำลังถือดาบยาวอยู่ในท่าทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่าฟันท่าจ้วงแทงเป็นต้นรู้เหมือนว่าคงไม่มีวิชาดาบไหนจะแข็งแกร่งเท่ากับที่นี่ หลังจากเข้ามาก็ยังไม่มีเสียงของจักรพรรดิอาสูรนักดาบดังขึ้นแต่ไม่ว่าจะเป็นถังซานหรือเหมยกงจือต่างเดินผ่านรูปปั้นเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว เหมยกงจือที่กำลังจะลงมือแต่ถูกถังซานหยุดไว้ด้วยสายตาเขาหลับตาลงอยู่ครู่หนึ่งแล้วยกมือขึ้นกดลงบนเสื้อของเหมยกงจือพร้อมบอกว่าอาซูร่า เหมยกงจือพยักหน้าอย่างเข้าใจดวงตาของนางก็เปล่งประกายต่อมามีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของถังซานถ่ายทอดเข้ามา ทำให้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเหมยกงจือเพิ่มขึ้นแล้วกระตุ้นดาบแสงสีแดงเลือดที่ลอยอยู่ในทะเลจินยางจากนั้นมีเจตนารมณ์แห่งดาบอันทรงพลังพุ่งออกมาจากร่างกายของเหมยกงจือแทบจะในทันที ก็พบว่าภายใต้เจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูราได้ระงับเจตนารมณ์แห่งดาบที่ปล่อยออกมาจากรูปปั้นทั้งหมดโดยรอบและรูปปั้นเหล่านี้ก็สงบลงพร้อมกับมีน้ำเสียงค่อนข้างตกใจดังขึ้นว่าเป็นไปได้อย่างไรดาบคืออะไร ทางซานตอบอย่างเคร่งขรึมว่าดาบคือความยุติธรรม ทำไมถึงต้องยุติธรรมน้ำเสียงเดิมถามกลับมา ทางซานกล่าวว่าเพราะมีเพียงดาบแห่งความยุติธรรมเท่านั้นจึงจะสามารถก้าวไปข้างหน้า และมีเพียงดาบแห่งความยุติธรรมเท่านั้นที่จะสามารถก้าวเข้าสู่จักรวาลได้โดยตรง มีเสียงถามต่อว่าดาบคืออะไร ทางซานยังคงตอบไปว่าดาบคือการพิพากษา น้ำเสียงเดิมถามกลับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทางซานตอบว่าดาบคือความยุติธรรมและดาบคือการพิพากษาเพราะคอยตัดสินความชั่วร้ายบนโลกรักษาความยุติธรรมและความสงบรวมถึงบังคับใช้กฎอย่างเคร่งครัด ไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายถามต่อทางซานก็พูดต่อไปว่ามีเพียงดาบเท่านั้นจึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะดาบสามารถฝ่าฝืนกฎได้ทั้งหมดและยังพิทักษ์กฎให้เป็นหนึ่งเดียว มีเพียงดาบของผู้คุมกฎที่เกิดมาจากจิตวิญญาณเท่านั้นจึงจะสามารถพิพากษาตัดสินได้ หลังจากพูดจบก็หันหน้าไปมองเหมยกงจือที่อยู่ข้างก่อนจะพูดต่อว่าและดาบยังคือการเสียสละใช้ปกป้องคนรักการเสียสละคือจุดหมายปลายทาง มีน้ำเสียงพูดซ้ำว่าการเสียสละคือจุดหมายปลายทางจากนั้นก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ระหว่างรูปปั้น ทันทีที่จักรพรรดิอาสูรนักดาบมาปรากฏตัว ทางซานกับเหมยกงจือต่างตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นดูเหมือนจะไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นดาบ จึงไม่สามารถบอกได้ว่าจักรพรรดิอาสูรนักดาบมีหน้าตาเป็นอย่างไร อายุเท่าไหร่ สิ่งที่เห็นคือดาบบริสุทธิ์ที่เปล่งแสงสว่างออกมา สายตาของจักรพรรดิอาสูรนักดาบจ้องมองไปที่เจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูราที่ลอยอยู่เหนือศีรษะของเหมยกงจือ แล้วพูดขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่านี่คือดาบแห่งความยุติธรรมอย่างนั้นหรือ ทางซานพยักหน้าพร้อมตอบว่าถูกต้องดาบแห่งความยุติธรรมคือการพิพากษาของอาซูราใช้เพื่อรักษาความถูกต้อง จักรพรรดิอาสูรนักดาบพยักหน้าเล็กน้อยแล้วบอกว่าตามข้ามาหลังจากพูดจบก็หันหลังเดินออกไป ทางซานมองมาที่เหมยกงจือนางจึงนำเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูรากลับคืนมา จากนั้นทั้งสองคนก็เดินตามหลังจักรพรรดิอาสูรนักดาบออกไป ในเวลานี้รูปปั้นทั้งหมดไม่ได้ปล่อยเจตนารมณ์แห่งดาบออกมา เจตนารมณ์แห่งดาบก่อนหน้านี้คือการทดสอบของจักรพรรดิอาสูรนักดาบหากต้องการเข้าไปยังด้านในของพระราชวังแห่งนี้ต้องผ่านการทดสอบก่อนเพราะนี่คือกฎของเผ่าอาสูรนกกระเรียนมงกุฎแดง อ่านที่จริงก่อนหน้านี้ทางซานขอให้เหมยกงจือนำเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาสูระออกมาเพื่อกระตุ้นความสนใจของจักรพรรดิอาสูรนักดาบและมันก็ได้ผลจริงๆหลังเดินผ่านรูปปั้นออกมาก็ได้พบกับบันได จักรพรรดิอาสูรนักดาบพาพวกเขาก้าวขึ้นไปทีละขั้นทุกย่างก้าวในการเดินของทางซานและเหมยกงจือก็รู้สึกราวกับว่ามีพลังกดขี่ที่มองไม่เห็นตกลงมาจากฟากฟ้า สิ่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการปีนบันไดที่ด้านนอกไม่เพียงมีเจตนารมณ์แห่งดาบเท่านั้นยังมีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์อันแหลมคมราวกับดาบแสงพุ่งโจมตีเข้ามา ขณะที่ก้าวเดินก็มีเสียงของจักรพรรดิอาสูรนักดาบดังขึ้นว่านี่ไม่ใช่การทดสอบแต่มีเพียงคนที่สามารถต้านทานได้เท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติเดินขึ้นไป หลังจากได้ฟังเหมยกงจือก็กำลังจะเปิดใช้งานเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาสูระออกมาแต่ก็ถูกทางซานห้ามไว้ก่อนด้วยสายตา จากนั้นทั้งคู่ค่อยๆก้าวเดินขึ้นไป มีแสงสีเงินลวงตาเปล่งออกมาจากร่างกายของเหมยกงจือก็พบว่าทุกครั้งที่เจตนารมณ์แห่งดาบพุ่งโจมตีเข้ามามันจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปอย่างเงียบๆไปยังตำแหน่งอื่นแทน แน่นอนว่านี่คือเทคนิคลับของเผ่าอาสูรนกยูงที่มีชื่อว่าเคลื่อนย้ายดารา หลังจากเหมยกงจือเข้าสู่ระดับพระเจ้าการใช้งานทักษะนี้ก็ทำได้เชี่ยวชาญมากขึ้น แม้ว่าการฝึกฝนในปัจจุบันจะไม่ดีเท่ากับราชาสูรนกยูงแต่ในแง่ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคเคลื่อนย้ายดาราก็สูงกว่าราชาสูรนกยูง เนื่องจากนางเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศได้อย่างลึกซึ้ง การใช้งานเทคนิคนี้ออกมาจึงสูงขึ้นโดยธรรมชาติ ส่วนทางซานที่มีสายเลือดอสุรกายสีทอง คอยทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์ร่างกาย และยังมีสายเลือดสิงโตพยัคฆ์ที่คอยกลืนกินและขับไล่ เขาจึงอดทนต่อการโจมตีของเจตนารมณ์แห่งดาบได้ และความเร็วในการก้าวเดินก็ไม่ได้ช้าไปกว่าเหมยกงจือ ใช้เวลาเพียงไม่นานก็เดินขึ้นบันไดหลายสิบขั้นได้สำเร็จ จากนั้นจักรพรรดิอาสูรนักดาบพาพวกเขามายังแท่นวงกลมขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง100 เมตร และมีหลังคาเป็นโดมสูงขึ้นไป 30 เมตร ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยกระจกบานใหญ่ จึงมองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจน เมื่อได้เห็นสิ่งนี้ ทางคู่ก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงตอนที่อยู่ชั้นบนสุดของโรงแรมพยัคฆ์ขาว ดูเหมือนว่าจักรพรรดิเหล่านี้จะชอบมองวิวรอบๆราชสำนัก จักรพรรดิอาสูรนักดาบจ้องมองมาที่ถังซานพร้อมพูดว่า ในตอนที่เลือกรางวัลสิ่งประดิษฐ์จากการแข่งขันดั้งเดิมของราชสำนัก เจ้าได้ส่งคืนดาบศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าข้ากลับมา ข้ายังจำมิตรภาพนี้ได้ดี พวกเจ้ามาคราวนี้ต้องการสิ่งใด ชายคนนี้พูดอย่างตรงไปตรงมาและไม่อ้อมค้อมใดๆ ทางซานโค้งคำนับพร้อมตอบว่า พวกเรามาที่นี่เพื่อต้องการขอบคุณฝ่าบาทที่เคยช่วยชีวิตเอาไว้ในตอนนั้น หากไม่มีท่านพวกเราคงตายไปแล้ว จักรพรรดิอาสูรนักดาบกล่าวว่า พวกเจ้ามีโทเค็นคำสั่งดาบของข้า ก็ถือว่าเป็นคนของข้าเหมือนกัน นอกจากนี้การอธิบายความหมายของดาบก็ทำให้ข้าเข้าใจอะไรบางอย่าง ทางซานเอ่ยว่าอันที่จริงการที่พวกเราส่งคืนดาบศักดิ์สิทธิ์ให้ท่าน ก็ไม่ได้คาดหวังว่าฝ่าบาทจะยื่นมือเข้ามาช่วย ตอนนี้ท่านก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วจึงหาย การมาครั้งนี้ของพวกเราหนึ่งคือขอบคุณฝ่าบาท และอีกอย่างคือหวังว่าท่านจะสนับสนุนเสี่ยวเหมยในการสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองเคอรีอีกไม่นานก็จะครบกำหนด1 ปีในการมารายงานตัวที่ราชสำนัก ขณะที่กำลังจะพูดต่อ แต่ก็ถูกจักรพรรดิอาสูรนักดาบพูดขัดจังหวะว่า มันไม่มีประโยชน์สำหรับข้าที่ต้องช่วย ราชสำนักจะไม่อนุญาตให้สายเลือดมนุษย์มาเป็นเจ้าเมืองหลัก ทางซานขมวดคิ้ว เขาต้องพิจารณาอีกหนึ่งปัญหานั่นคือ แม้ว่านางจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิมากกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วจะกลายเป็นเจ้าเมืองได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ก่อนจะพูดว่าฝ่าบาทหากได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ยังจะไม่ผ่านการทดสอบอีกอย่างนั้นหรือ จักรพรรดิอาสูรนักดาบตอบเบาๆว่า ประการแรก การจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิมากกว่าครึ่งหนึ่งนั้น มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก ประการที่สองแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนมากกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานคำสอนของราชสำนักได้ ดังนั้นหากต้องการทำให้สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับว่าจักรพรรดิคนไหนบ้างที่จะสนับสนุน กล่าวอีกอย่างคือหากจักรพรรดิที่รับผิดชอบราชสำนักแก้ไขคำสอนของราชสำนักในระดับหนึ่งก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ในทางกลับกันแม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วยังไงล่ะ ทางซาพยักหน้าพร้อมบอกว่าข้าเข้าใจแล้วฝ่าบาทจักรพรรดิอาสูรนักดาบกล่าวว่าหากเจ้าต้องการสิ่งนี้ข้าสามารถสนับสนุนนางได้ ดวงตาของทางซานก็เป็นประกายก่อนจะเอ่ยว่าขอบคุณฝ่าบาทจักรพรรดิอาสูรนักดาบกล่าวต่อว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าเพราะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันบางอย่างข้าอยากสัมผัสกับเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาสูราของพวกเจ้าและพวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่กับข้าเป็นเวลา1 สัปดาห์ ทางซานเอ่ยโดยไม่ลังเลว่าตกลงฝ่าบาท ดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูราเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงบนอาณาจักรพระเจ้าแม้แต่ตีศูนย์เทพสมุทรก็ยังเทียบไม่ได้ ดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูราคอยดูแลความสงบบนอาณาจักรพระเจ้าทั้งหมดล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของเทพอาซูรา ดังนั้นการจะเข้าใจเกี่ยวกับเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูรา ต่อให้ใช้เวลา100 สัปดาห์ก็ยังเป็นไปไม่ได้นับประสาอะไรกับ1 สัปดาห์หากปราศจากอาณาจักรพระเจ้าก็ไม่มีทางเข้าใจได้แต่อย่างไรก็ตามการที่จักรพรรดิอาสูรนักดาบทำเช่นนี้คงตั้งใจใช้สิ่งนี้เพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับดาบ ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวหรือจักรพรรดิอาสูรนักดาบโดยพื้นฐานแล้วย่อมมีความต้องการแตกต่างกันดังนั้นวิธีในการใช้รับมือจึงแตกต่างกันออกไป เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวทางซานใช้ความสัมพันธ์ทางสายเลือดในครอบครัวในการโน้มน้าวใจ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิอาสูรนักดาบข่าวพูดเกี่ยวกับดาบในตอนนั้นเพื่อกระตุ้นความสนใจของอีกฝ่าย ดังนั้นทางซานจึงขอให้เหมยกงจือปลดปล่อยเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาสูระออกมาสิ่งนี้ก็ยิ่งดึงดูดความสนใจของอีกฝ่ายมากขึ้นจึงง่ายที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนผู้นี้ อ่านที่จริงทั้งจักรพรรดิอาสูรนักดาบและจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวล้วนคิดว่าแม้จะให้การสนับสนุนพวกเขาแต่ท้ายที่สุดเหมยกงจือคงไม่ผ่านการทดสอบนอกจากนี้ตัวเองยังได้ประโยชน์จากข้อแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ไม่ขาดทุนตรงกันข้ามจักรพรรดิทั้งสองคนนี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญตามแผนการของทางซาน จักรพรรดิอาสูรนักดาบมองไปที่ทางซานพร้อมพูดว่าข้ามีคำถามเจ้าช่วยตอบที ทางซานเอ่ยว่าเชิญฝ่าบาทว่ามาได้เลย จักรพรรดิอาสูรนักดาบมองไปที่เขาด้วยสายตาเร่าร้อนแล้วถามว่าเจ้าช่วยบอกข้าได้ไหมเจ้าหนีเอาตัวรอดจากมังกรทมิฬได้อย่างไร ในตอนนั้นข้าสัมผัสไม่ได้ถึงการมีอยู่ของเจ้าเลย หลังจากคิดอยู่สักพัก ถังซานก็ตอบว่าฝ่าบาทข้าน้อยคนนี้ไม่ต้องการโกหกท่าน แต่สิ่งนี้สำคัญกับข้าเป็นอย่างมาก จึงไม่สามารถบอกได้จริงๆ จักรพรรดิอาสูรนักดาบมองเขาอย่างลึกซึ้ง พยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม แล้วนั่งลงกับพื้น ทางซานดึงเหมยกงจือให้นั่งอยู่ตรงข้ามกับเขา จากนั้นนางกระตุ้นจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ปลดปล่อยเจตนารมณ์แห่งดาบศักดิ์สิทธิ์อาซูระออกมา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระราชวังนักดาบสถานที่แห่งนี้เหมาะสมต่อการฝึกฝนเป็นอย่างยิ่ง มีพลังปราณแห่งฟ้าดินอันบริสุทธิ์ที่มีลักษณะไม่เหมือนกับที่ไหน โดยถังซานกับเหมยกงจือต้องฝึกฝนอยู่ที่นี่ร่วมกับจักรพรรดิอาสูรนักดาบเป็นเวลา7วัน เวลา7วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อจักรพรรดิอาสูรนักดาบลืมตาขึ้น ก็มองมาที่เขาก่อนจะพูดว่า นี่เป็นเจตนารมณ์แห่งดาบที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุดเท่าที่ข้าเคยสัมผัสมาในชีวิต การที่ข้าได้สัมผัสกับมันทำให้เข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าได้อธิบายเกี่ยวกับดาบ สิ่งนี้ทำให้ข้าได้รับประโยชน์อย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าเจตนารมณ์แห่งดาบนี้ไม่มีจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่อาวุธที่สมบูรณ์ แล้วเจ้ารู้ไหมว่าอาวุธที่สมบูรณ์ของมันอยู่ที่ไหน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สายเฟ่ Coffee Lover อย่างเราพอโควิดแบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้เพราะเสี่ยงเหลือเกิน คาเฟ่ก็ปิด ไม่ต้องเฉากันนะคะ ชาว Coffee Lover เพราะวันนี้นะคะตุ๊กตูนมีกาแฟที่รสชาติอร่อยแถมมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากกันด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาคือกาแฟพระจันทร์ยิ้มค่ะ บอกเลยว่าอู้หูแค่หนึ่งซองนะคะ เต็มไปด้วยสารสกัดที่มีประโยชน์ตั้ง 29 ชนิด
ทั้งโสม เห็ดหลินจือ โกจิเบอรี่เมล็ดเจีย แถมยังใช้ครีมเทียมจากมะพร้าว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์0แคลอรี่ สาวๆ ที่ healthy on diet ก็ดื่มได้สบาย
รสชาติคือหอมมันคือ อร่อย อร่อยมากทุกคนมันหอมมันกลมมันกรอบไม่มีน้ำตาลก็จริงแต่ไม่จืดชืดเลยค่ะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ ยิ่งควรดื่มค่ะ เพราะว่าดื่มแล้วนะคะ เขาจะไปช่วยเร่งการเผาผลาญช่วย burn ค่ะ ยิ่งใครนะคะที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีท้องผูกบ่อยๆนะคะ ก็ยิ่งควรดื่มค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยระบบขับถ่ายดีผิวดีไปอีก อยากหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีๆไปพร้อมกันนะคะต้องนี่เลยค่ะ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม กาแฟของคนรักสุขภาพ ยิ่งตอนนี้นะคะ เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุดค่ะ ฟิตเข้าไว้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ